สวัสดีครับพี่น้องไปเก็บหอย
หอยน้อยหอยใหญ่ไปเดินไปตะไฟ
หอย หอยน้อยหอยน้อย
หอยน้อย เก็บเอาหอยใหญ่ไม่ใช่เอาหอยน้อย หอยน้อยอยู่บ้านหอยใหญ่อยู่ทะเล สิพาไอ้สีดาลงทะเลพี่น้องนี่ละรถแก่หอย พาไอ้สีดาไป ไปหาหอยพี่น้องรถแก่หอย รถเบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู โอ้ไว้จ้ะ ไปจ้ะฟานไว้จ้ะ มื้อนี้น้ำลงแต่เช้าน้ำน้ำลงบ่ลมอากาศ อากาศดีบ่มีลมบ่มีฝน น้ำลงคักคัก มาเด้อมาเก็บหอยเก็บปูนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะอีหนู น้ำลงคักคัก อากาศดีมันบ่ลมฝนบ่ตก มาเด้อมาเก็บหอยเด้อ หอยพี่น้องหอย เก็บเอาหน่วย เนี่ย หอยแข้งหอยแข้งเพิ่นว่า หอยนางรมพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาถุงมือ พี่น้องเอ๋ย ไปหาถุงมือมาเก็บ น้ำลงพี่น้อง น้ำมาลงมานอน บ่ได้เอาแนวมาเคาะเอาถุงมือก็บ่ได้เอามา เดี๋ยวสิไปเตรียมถุงมือพี่น้อง ไอ้สีดาอยู่ใส่วะ มาเบิ่งก่อน หน่วยหน่อยๆนี่พอดีกินพี่น้อง หน่วยใหญ่หลายมันเป็นตาย่าน นี่นะ หอยนางรมพี่น้องหอยนางรม คูลูคีรีอยู่เด้อ นี่ผู้ใดมักใหญ่ ผู้ใดมักใหญ่พี่น้อง มักหน่อยมักใหญ่ เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ไปหาถุงมือมาใส่พี่น้อง มือสอยหมดล่ะ มือแห้งขี้หาย ขี้หายแห้งตื้มตดเหม็น คุณนะ พี่น้อง หอยหอยพี่น้องหอย ทะเลหอย มึงแน่น้ำมันลง เดี๋ยวสิเอิญไอ ฮัลโหลไอซีดา ไอซีดามาเก็บหอย เก็บหอยใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มามา มามาซอยเก็บหอยมาซอยกำหอย ซีดามาเก็บหอยซอย อย่าเอาหน่วยใหญ่เอาหน่วยน้อยๆนี่อย่า เอ้ Du kannst nicht Kopf.
Nee.
Dann nimm mal einfach die fertig. Hier, hier sind. Hier zum Beispiel.
Mhm.
Guck mal hier. Hier. Und hier, guck mal. พายสีดาเก็บหอยพี่น้อง Guck mal hier, hier.
Ja, ja. Das muss man nicht sagen. Ich sehe das auch.
So, wo ist หอย ใส่มาหอย พี่น้อง น้ำมันกำลังขึ้นมา แนมเห็นบักหอย น้ำมันกำลังมาพี่น้อง น้ำมันกำลังขึ้นพี่น้อง ถ้าเก็บหอยเด้อพี่น้องเด้อ เลือกเอาพี่น้อง หน่วยไหน น้ำกำลังขึ้น หน่วยพอดีเลือกเอา หน่วยน้อยๆ คนเก็บก็อยากได้หน่วยใหญ่ แต่ว่าหน่วย หน่วยน้อยมันกินแซ่บพี่น้องเนี่ย หน่วยน้อยๆตะเปาะแตะแปะ พี่น้องหน่วยจังสิ หน่วยจังสิมันกินแซ่บว่าซั่น ผู้เก็บก็เห็นยาหน่วยใหญ่ก่อนซอดเนาะพี่น้องเนาะพวกเนี้ย เก็บหอยเด้อพี่น้องเนี่ย มันนอนกูลูคีรีอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่พี่น้องน้ำขึ้น น้ำขึ้นเฝ้าเก็บแต่ว่า มันขึ้นมามันใสพี่น้องมันใส ถ้าน้ำขึ้นมันก็แนมเห็นหน่วยหอย สิได้ฮู้ว่าหน่วยใด หน่วยใดงามหน่วยใดบ่งามพี่น้อง เด้อ หน่วยหอยพี่น้องหน่วยหอย แบบนี้บ่ต้องหาแนวมาเคาะมาเข่ง โอ้ย ข่อยเปียกลงเปียกลงอ่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยหอยพี่น้องโคโลคีเลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวโค้งไปทางบน ได้อะไรเด้อพี่น้อง เนี่ยพี่น้องหอย ถ้าน้ำขุ่นมันก็สิแนมบ่เห็น น้ำใส สิดาจะอยู่ใส อันนี้สิดามาเก็บน้ำขุ่นพี่น้อง น้ำขึ้นน้ำขุ่นมันสิแนมบ่เห็น พี่น้องหอย นี่นะ ขี่น้ำมาจังสีมันแนมบ่เห็นเลยพี่น้องเลย กำมาหล่นเถอะ ไปเลือกเอาหอดเฮือน น้ำมาพี่น้องเฝ้า นี่พี่น้อง น้ำ น้ำมันมามันสิบ่เห็น เอาเอาโลดเถอะ ก็งามอยู่เด้อล่ะเนาะนี่จังสีเนาะ นี่จังสีพี่น้อง นี่นะหอย พี่น้องหอยหอยหอย คุณพี่น้อง
Sammeln, ne?
ยาคอมเพเฟอร์ น้ำน้ำมันคุณบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องมันบ่คุณ บัดว่าบ่ขึ้นน้ำมาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วหม่องนี่ น้ำคุณแนมบ่เห็น พี่น้องหอย ความเฮเฟอร์ หอยพี่น้องหอย น้ำมาพี่น้อง น้ำมาเก็บโลด น้ำไหล ขี้เหี้ยมาพี่น้องมันบ่เห็น สิ นี่นะ น้ำ น้ำขึ้นมาแนมบ่เห็นพี่น้อง เนี่ยขี้ฝุ่นขึ้นมาน้ำจังสิมันแนมบ่เห็น เดี๋ยวสิพาเลาะเก็บทั้งโคกเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งพี่น้อง พี่น้องหอย หน่วยใหญ่เท่าๆก็สิเอาพี่น้องจะไปเคาะเบิ่งไข่มุก ไข่มุก จังสิ จังสิพอดีกินพี่น้อง หน่วยจังสิพอดี คุณน่ะน้ำกำลังมาพี่น้อง ทะเลหอยเด้อพี่น้องเด้อ ขูดหอย มื้อนี้น้ำลงแต่เช้ามาแต่เช้ามันก็เลยมืดพี่น้องถ่ายกล้องก็เลยเป็นมืดมืด หอยพี่น้องหอย เก็บหอยเด้อจ้าเด้อ หอยน้ำกำลังขึ้นฟ้าวน้ำน้ำพี่น้อง เก็บเอาอยู่ใต้น้ำมันจะเป็นหน่วยเป็นหน่วย เก็บเอาอยู่ทั้งโขกมันบ่หูว่าอันใด แต่ว่ามันก็มี พี่น้องหอยหอย เก็บหอยนางรม ทะเลหอย สี่หอยหอยหอย สี่หอยหอยหอย เขี่ยหอยหอยหอย ซูฟีน ไทย Guck mal. Ist kaputt. Nee. Guck mal. Guck mal, ich wollte mal gucken, wie, wie dick, wie groß. Ja, guck mal.
Mhm.
Fest.
Mhm.
Oh.
Wow.
Dick,
Wahnsinn.
dick gemuscht.
Mhm. Wow.
Aber nur kaputt.
Mhm.
Egal. So.
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า น้ำกำลังขึ้นมา น้ำไหลแล้วพี่น้อง สิพากลับกระท่อมน้อยปลายนา พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปหน้าสิพาไปเก็บหยัง จั่งรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิไปเก็บหยังคลิปหน้าพี่น้อง